สวัสดีครับพี่ๆนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการดูเหรียญนะครับ เสือคู่ปี 20 หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ ว่าจะมีจุดดูตรงไหนบ้างนะครับสำหรับท่านที่ เข้ามาศึกษาหลวงพ่อสุดใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับพี่ๆครับ
มาดูกันครับ
นี่ครับ เราหยิบพระขึ้นมานะครับ เราดูภาพรวมก่อนนะครับ ถ้าพิมพ์เพี้ยนก็คือไม่ใช่นะครับ แต่ถ้าพิมพ์เหมือนแล้ว เรามาดูกันว่าดูจุดไหนกันบ้างนะครับ จุดที่1นะครับ ตรงซอกแขนตรงนี้นะครับ มันจะมีเราพลิกพระกลับมานะครับผมจะให้ดูนะครับ มันจะมีเส้นคมๆอยู่ 3-4 เส้นนะครับ นี่ครับ มีเส้นเล็กๆคมๆอยู่ 3-4 เส้นนะครับ จุดที่2นะครับ องค์ที่2นะครับ องค์ที่2ก็คือ นี่ครับติดคมชัดนะครับ ส่วนจุดที่2ที่เราจะดูนะครับ จุดที่2ก็ที่เราจะดูก็อยู่ใกล้ๆกันตรงไหปลาร้าหลวงปู่ตรงนี้นะครับ มันจะมีเส้นคมๆนะครับ ต้องคมนะครับพี่ๆจะมีเส้นคมๆแบบนี้นะครับ นี่ครับอันนี้คือเหรียญที่1นะครับ เหรียญที่1เหรียญที่2นะครับ นี่ครับ มันจะมีเส้นคมๆแบบนี้เลย ส่วนจุดที่3ที่จะให้ดูนะครับ จุดที่3ที่จะให้ดูก็คือ ตรงขาเสือนะครับ ขาหน้าฝั่งขวามือเราเนี่ย ขาหน้าเสือนะครับ เราพลิกเหมือนเดิมนะครับ พลิกพระเหมือนเดิม นี่ครับ ก็จะมีเส้นแนวนอนอยู่เหมือนเดิมนะครับ เป็นเส้นแนวนอนนะครับ นี่ครับ อยู่ 3-4 เส้นนะครับ 3-4 เส้นนี้องค์ที่1นะครับ องค์ที่2นะครับ ติดคมชัดนะครับ องค์ที่3นะครับ นี่ครับ องค์ที่3ก็ติดคมชัดนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ส่วนจุดที่4นะครับ จุดที่4ที่จะให้ดูนะครับ ก็คือตรงคำว่าลาภผลกับขอดเนี่ย ตรงนี้กระแสเหรียญเขาจะหนักกว่าเพื่อนนะครับ กระแสเหรียญเขาจะหนักกว่าที่อื่นนะครับ อันนี้ครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ กระแสเหรียญเขาจะหนักกว่าที่อื่น เหรียญที่2นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนเหรียญที่3นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็จะประมาณนี้ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เป็นจุดที่5กับจุดที่6นะครับ ด้านหลังที่ผมจะให้ดู จุดที่5ก็คือตรงนี้มันจะมีเส้นคมๆวิ่งลงมานะครับ วิ่งลงมา ไปดูกันนะครับ อันนี้คือองค์ที่1นะครับ นี่จุดที่6นะครับ นี่ครับ จะมีเส้นคมๆแบบนี้นะครับ วิ่งลงมา จากข้างบนมาหายันนะครับ องค์ที่1นะครับ ส่วนองค์ที่2 องค์ที่2นะครับ นี่ครับ มันจะมีเส้นคมๆแบบนี้นะครับ วิ่งลงมา องค์ที่3นะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้ก็จะติดคมชัดเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ส่วนจุดที่6นะครับ จุดที่6ที่จะให้ดูก็คือในซอกยันตรงนี้นะครับ ตรงปลายไม้ผมเนี่ยจะมีซอกยันตรงนี้ แต่บางเหรียญก็ไม่ติดนะครับ ตรงนี้นะครับ บางเหรียญก็ไม่ติด นี่ครับ จะมีเส้นขีดกึกลงมานิดนึงนะครับ จะมีเส้นขีดกึกลงมานิดนึงนะครับ ดูเหรียญที่1นะครับ เหรียญที่2นะครับ เหรียญที่2นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ติดชัดเลยนะครับ ส่วนเหรียญที่3นะครับ เหรียญที่3ดูครับ องค์นี้ก็จะติดนิดนึงนะครับ แต่ว่าจะจางไปนิดนึงนะครับ ติดไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าติดก็มีเปอร์เซ็นต์แท้ขึ้นมาเยอะกว่าเดิมนะครับ <coughs> ส่วนพระที่ไม่เลี่ยมนะครับ พระที่ไม่เลี่ยมผมแนะนำให้ดูขอบตัดนะครับ ดูขอบตัดก็คือจุดที่7เลย ดูขอบตัดนะครับ สังเกตดูเสือคู่นะครับ ห่วงเขาจะล้มหน้าไปนิดนึงนะครับ ห่วงเขาจะล้มหน้าไปนิดนึงนะครับ เสือคู่นะครับ จุดที่ผมจะให้ดูนะครับ ตรงนี้นะ คำว่าสาครนะครับ ตรงนี้นะครับ พลิกด้านล่างขึ้นมาเฉียงๆนิดนึงนะครับ พลิกด้านล่างเฉียงๆขึ้นมานิดนึงตรงนี้นะครับ มันจะมีเส้นใหญ่ๆอยู่นะครับ เรามาดูกันนะครับ นี่ครับ มันจะมีเส้นเป็นแท่งใหญ่ๆเลยนะครับ คำว่าสาครนะครับ ตัวหนังสือรอเรือตัวสุดท้ายนะครับ นี่ครับ เส้นตรงนี้นะครับ นี่ครับ รอเรือตัวสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ครับ คำว่ารอเรือนะครับ คำว่าสาครนะครับ จะมีเส้นใหญ่ๆขึ้นมาเป็นแท่งเลยนะพี่ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขยับเหรียญให้มันตรงนะครับ พอดีเหรียญไม่ตรงกันนะครับ ก็คือนี่ครับ จะมีเส้นเป็นแท่งใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มีแท่งเป็นแท่งแบบนี้เลยนะครับ เราจะมาทวนกันอีกรอบนะครับ ทวนกันอีกรอบ ทวนอีกรอบนะครับ นี่ครับ เราหยิบเหรียญขึ้นมา เราดูภาพรวมนะครับ ผมให้ดูจุดที่1นะครับ จุดที่1ก็คือตรงซอกแขนเราพลิกพระกลับมานะครับ จุดที่1ก็คือตรงนี้นะครับ เราเอียงนิดนึงนะครับ มันจะชัดแจ๋วเลยนะครับ เส้นคมๆอยู่ 3-4 เส้นนะครับ ในซอกนะครับ ส่วนจุดที่2นะครับ จุดที่2ก็คือตรงไหปลาร้าหลวงปู่นะครับ มันจะมีเส้นคมๆแบบนี้นะครับ เส้นคมๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ คือจุดที่2นะครับ จุดที่3ก็คือขาหน้าของเสือนะครับ ตัวอยู่ขวามือเรานะ เราพลิกกลับมาปั๊บนะครับ เราลงกล้องออกมา ส่องกล้องเข้ามาปุ๊บนะครับ มันจะมีเส้นขีดๆแบบนี้นะครับ เป็นแนวนอน นี่ครับ เส้นคมๆขีดๆแบบนี้เป็นแนวนอนนะครับ จุดที่3นะครับ จุดที่4นะครับ อย่างที่บอกนะครับ จุดที่4ก็คือ ตรงคำว่าลาภผลพุนทวี กับขอบเนี่ยกระแสเหรียญเขาจะหนักกว่าเพื่อนนะครับ กระแสเหรียญเขาจะหนักกว่าเพื่อนเลยนะครับ จุดที่4นะครับ จุดที่5นะครับ จุดที่5ที่จะให้ดูก็คือตรงนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ จะมีเส้นคมๆแบบนี้นะครับ เส้นคมๆวิ่งจากขอบลงมานะครับ จุดที่6ด้านหลังก็อยู่ใกล้ๆกัน แต่ตรงนี้ก็จะมีทั้งติดและไม่ติดนะครับ มันจะมีเส้นขีดจึ๊กลงมานิดนึงนะครับ ในซอกยันนะครับ นี่ครับ มีขีดจึ๊กลงมานิดนึงนะครับ ส่วนจุดสุดท้ายนะครับสำหรับจ่ายตังค์ได้เลยนะครับ ก็คือนี่ครับหูเหรียญเขาก็จะ ล้มหน้านิดนึงนะครับ นี่ผมจะให้ดูนะครับ คำว่าสาครนะครับ รอเรือตัวสุดท้ายนะครับคำว่าสาคร นี่ครับ ประมาณช่วงนี้นะครับ เราพลิกขึ้นมามันจะมีบั้งใหญ่ๆอยู่มีเส้นใหญ่ๆอยู่นะครับ ขึ้นเป็นแท่งเลยนะครับ นี่ครับ มีเส้นใหญ่ขึ้นเป็นแท่งแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ คำว่าสาครนะครับรอเรือตัวสุดท้ายเราพลิกด้านล่างขึ้นมาเฉียงๆนิดนึงนะครับก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนมากนะครับ หลวงพ่อสุดปี 2500 กว่าเนี่ย ส่วนมากตัดเขาจะหยาบอยู่แล้วนะครับ ส่วนมากจะเป็นตัดหยาบแบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆแต่ถ้าอันไหนตัดที่สวยเป็นตัดแรกๆก็อาจจะ เราอาจจะดูจุดตายก็คือตรงนี้นะครับ คำว่ารอเรือนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะมีเส้นแท่งขึ้นมาเลยใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆครับ
ก็จะมีประมาณนี้ครับพี่ๆครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีเป็นคลิปแรกนะครับ ฝากพี่ๆติดตามนะครับ Facebook Fanpage นะครับ ร้านช่างดอนพรพระเครื่องนะครับ แล้วก็ Facebook ดอนราชันนะครับ ID Line 0916932018 นะครับ พี่ๆฝากพี่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปมาลงให้อีกเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาพี่ๆไปก่อนสวัสดีครับ